นี่ผมกับฟุกก็มา เล่นฆ่ากันนะครับแล้วผมก็อยู่กับไอ้ฟุกนี่นะครับดูสีหน้านะครับนี่แล้วนี่ก็หน้าผมแล้วนี่ก็หน้าไอ้หมี แล้วทีนี้
พุงฟิวพุงแม่กับลิงแมว
ผม แล้วตอนนี้ผมก็อยู่หลบอยู่นะครับมันก็ฆ่าไม่โดนหรอกแต่ผมก็จะยิงมัน เพื่อไม่ให้มันไม่ต้องทำลายผมฆ่าผม แล้วผมก็ยิงมันอยู่ครับ แล้วมันก็วิ่งหนี มันไม่ใช่ซอมบี้จริงนะมันวิ่งหนีครับ
คนใดๆก็ตาม
มันจริงอย่างนี้ ยายชี้อย่างไง เป็นอย่าง บัดนี้กำหัวพี่
เชี่ยเขาได้ แล้วบื้อปีตักลายมาเถอะ
ตักไปทำไมพี่ไปตักพี่เล่นเกมเนี่ยพี่
แม่ เล่นเกมเซิร์ฟเวอร์ไหนก็บอกตัวเองอ่ะพี่บื้อต้องเล่นได้นะ
ทำดู นี่นะครับผมก็มาเล่นอยู่นะครับแต่
ได้เห็นบื้อปีตักมาเถอะ
แต่ขอพูดอีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ฉันเนี่ยมีแล้ว
แต่ channel ก็มีแล้วนะครับ
แต่เราไม่ได้บอก
แต่ตอนนี้ผมก็ชนะแล้วนะครับเย้
เดี๋ยว
แล้วคำมันก็ออกแล้วมันก็ไม่เข้าอีกต่อไปต่อไป
ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดเลิฟดิ
ถ้าชอบก็กดไลค์
พี่ได้บื้อตักลายมาด้วยนะ
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องกด
เซิร์ฟเวอร์ซิงคือว่าว่าจะ วาย
แต่ก็มีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเป็นเสียงเด็กป สามครับ
ใช่ มาแรก
เนี่ยเราก็บั๊กมาแล้วนะครับ
เหลืออีกแปดรอบนะ
เอ้ยไล่จามไปแล้วเดี๋ยวผมจะบั๊กไปบนหลังคานะครับ
บักเลยบักเลยกูแรกกูแรก
และตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นแล้ว มันเข้ามา วิ่งอย่างเดียวครับ แล้วก็จะไปติดขังมัน แล้วก็สำเร็จ เราขังมันได้แล้ว
ได้ได้ก็ผ่านก็ไม่ได้
ไม่ทิ้งอยู่เป็นคนรวบ
ดีจ้าได้ได้ตัดมาเติมไม่ได้
นี่ครับผม เฮ้ย
บอก
ปสามปัญญาอ่อนนะครับ
แม่ อ้าวกูไม่ใช่ปสามปีปสอง
นี่นะผมก็จะมาฆ่าคนนะครับ ใช่ไหมก็อยู่บนหลังคาผมจะไปฆ่ามันผมมันกวน
เฮดช็อตไม่ใช่โง่
มันกวนตีนผมมาหลายวันแล้ว
เฮดช็อต
ผมต้องฆ่ามันแล้วมันก็หายไปไหนวะ
ไม่รู้แต่ที่รู้ตุยแม่งเลย
เนี่ยผมก็รีบฆ่ามัน
อยากกินก็บ่ได้กิน
อี
งัวฟินฟิน
กูหิวข้าว
รสชาติถูกใจ
มาเฟี้ยวว่ะ
คือท่านบัฒนัทมาได้นะคะ
เอาเฟี้ยวเงาะว่ะ
พวกพวกหล่นเข้าหล่นออกเดี๋ยวนี้
ไอ้ฟู
นี่ครับ
ว้า
อ่าตั้งสติแป๊บเป็นจื้อ อืม
สูงพลัง
คนตีนให้รักละทิ้ง
วิจารณ์ใดๆก็ทอเธอไปบ่ได้ ดูล่ะ
เห็นสีหน้าก็รู้แล้วมันกวนตีนนะ
ใช่
อื
ใช่
ม
เลยใช่
กูไม่ได้ขึ้นกูไม่ได้ขึ้นกูรอมึง
เลย ใช่เลย
ใช่ จริงก็ลงมา
นี่
ขึ้นไปฟัน
เอาเลยเวะ
ห้าบาทนะโรตันมาได้นะบ้า
เอาไหม เราคิวให้
เน่
เจ้าจะเอาจริงเหรอ สิจอดได้ๆก็ตัดเธอไป
ฮึจุบุ ฮึจุบุ
ตัดได้
ฮึจุบุฮึจุฮึ ฮึ ฮึ
บอกแล้วกูเล่นไหม
แม่จ๋าแม่จ๋า
ให้กูเล่นไหม
บุตูแม่จ๋า
แบงค์ให้เล่น
แม่จ๋า
ให้กูเล่นไหมแบงค์
แม่จ๋าแม่จ๋า
แบงค์เรากูคิวให้แล้ว
ตึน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 
เอาไหม
โตโตมาห้องมาตองมาด้วยมาโตมาดำไอ้มาได้ได้มาโตมาได้
เอาเอาไหม มันลงไปแล้วอ่ะ อืมแบงค์เอาไว้
หันรำคาญละ
รำคาญ นี่คือการแกล้งเด็ก
หนึ่งก็มาบอบ้า
บ้า นี่บ้าดาว ดูดาวสาวกัน น้องสิบอกกัน ว่าไอ้น้องขอชาเต้นไป ชอบมึงอยู่เด้อสาหากูเจอนั่น อยู่ไหนฟ้าเออเอียงวะ
เย้
กวนตีนหน้ากู นะครับก็ผ่านแล้วครับ ขี้กวนตีนแบบนี้นะ
วิ่งหลอดวิ่งวิ่งหนี
ปิดปิดประตูนั่นเลยปิดปิดเลย
ใจ
ทิ้งมันไว้ไอ้โง่นี่
ใครเป็นซอมบี้
ผมว่าผมต้องเป็นซอมบี้อีกแน่นอน
ไม่ไอ้ฟุกต้องเป็นเป็นเป็น
บาละ
ทำไมคุณต้องเป็น
มันกวนตีนกูกูจะฆ่ามันอีกรอบนะ
แบงเป็นซอมบี้
ที่จานใดๆก็ถอดเธอไปก็ได้
จะซื้ออะไรดีครับเพื่อ
มึงไม่ต้องซื้อ
ของผมอุตส่าห์จะมาขายของ
เย้ชนะแล้วครับ
มึงเหลืออีกหกรอบมึงเหลืออีกหกรอบ
เอา
ดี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 
แล้วผมจะไปขังมันทิ้งครับ ผมต้องเป็นคนให้ได้
จอนได้ได้ จะว่าปอเธอปอได้ เฉียดเฉียดเฉียด
ถ้าผมเป็นซอมบี้นะ ผมจะ ต้องฆ่ามันจนกว่ามันจะตาย
จอนได้
โอ้ย
เจ้าของเสื้อมันเป็นอีนี่
เป็นกูรอบ ด้วยตาต่อไปอย่างมันมันก็จึงเป็น
ใคร
ฟุก
อาจารย์ดูยา
ก็ผมเห็นมันว่านั่งขี้อี เข้าประตูแล้วออกประตูด้านซ้าย
โอ้กูอยากให้มียูทูบมีกิจอาหารแบบนี้
เข้าประตูแล้วออกประตูอีกด้าน เข้าประตูแล้วออกประตูอีกด้าน เข้าประตูแล้วถอยหลังหนี แล้วก็วิ่งเข้าประตูอีกรอบเข้าประตูนี้เข้าประตูนี้แล้วก็วิ่งถอยหลังกลับอีกรอบหนึ่งนี้ แล้วก็วิ่งมาอย่างนี้แล้วก็วิ่งเข้าถอยหลังอีกรอบหนึ่งนี้แล้ววิ่งอย่างนี้แล้ววิ่งถอยหลังอีกนี้
แบง ชาร์จพลังเลยสู้มันเลย
วิ่งอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้เข้ามาตรงนี้แล้ววนตรงนี้โอ้โหวนตรงนี้
ชาร์จพลังก่อน อ้าวทำไมเจ้าไปชาร์จพลัง เราชาร์จพลังก่อน
วิ่งมาตรงนี้นะครับโอ้โหวิ่งถอยหลังทีนี่ผมหายเลย หายเลยครับหายปวดหัว หายตะคริวแดกอะ เออ แล้วกูจะกำปืนหาพ่อ
กวนตีนผมมากเลยนะครับ
คุณลิงห้ารอบตื่นตื่นแล้วกูก็เลยเลยห้ารอบนี่
ผมไม่ชอบขี้หน้ามันแบบนี้แล้ว
ข้ามเลยหัวหน้า
แล้วก็
ผมจะเตรียมปืนใหญ่
ปึ๊บเข้ามาทัน
โอ้เดี๋ยวมันก็จึงเป็นซอมบี้ครับ
โอ้ยเฮียตก
อู้
บ่แบ่งเป็น
โอ้ยหาลำคาญแล้ว โอ้ย
โอ้ละนอ บอยู่ละเด้อตึงตึงตึง ลาเซสี ขันควายนั่งกินขี้สวนมนต์จะดี ยังไงดีเนาะกูบ่อยู่ละเด้อโลโลโล สหเออ
กากมันกากครับ
เชียจะถึงอยู่แล้ว
เฮ้ยลิมิงพี่อุตส่าห์พี่อุตส่าห์รอคอยนะคือตัวนี่นะคือตัวได้เล่นนะนี่ มันง่ายขึ้น สหว่าเธอนั้นรักกันกับเขา เรื่องน้องสะบองเขา
เร็วๆขัดใจ เร็ว
ผมรำคาญนะผมได้เป็นซอมบี้อีกแน่นอน
เขาไม่ได้เป็น
โอ้ยเย้
พี่จ๋าอะไรเลยคุณขาทุก
มึงจะเสียงดังหาพ่อมึงเหรอ
โอ้ ย
รำคาญดีครับมึงเป็นอ่ะ กวนปูตีนกูละ คราวนี้กูก็จะเป็นคน
รำคาญดิ
อะไรกูได้พูดกับมึงตรงไหน
ไม่ได้พูดเหมือนกันกูพูดกับ
กูก็ไม่ได้พูดกับมึง
ก็ไม่ได้พูดกับมึง
กูก็ไม่ได้พูดกับมึง
ก็ไม่ได้พูดกับมึง
กูก็ไม่ได้พูดกับมึง
นี่อย่าเถียงกันกูจะกูจะบัก
กูก็ไม่ได้พูดกับมึง
แล้วไงมึงจะอารมณ์คือคือไม่ด้วยกันเลย
กูก็ไม่ได้พูดกับมึง
ฮะมึงจะอารมณ์คือคือไม่ด้วยเหรอ
กูก็ไม่ได้พูดกับมึง
ฮะเบค ชาตินี้มึงฟังไม่ได้หรอก
แล้วมันก็มาแล้วครับ
ใช่มันมาตุยนาย
ผมก็หลบอย่างเนียนครับ
ใช่ ทำให้เสียงซอมบี้มันร้องดังกว่าอะไร
จ่อฮึบ โอ้โหแม่ขึ้นได้ยังวะ
ชิโจนด้วยด้วย
อืม
ไปรอเด
ลืมไปตรงนี้มันเป็นหลุม อุ้ยอีแม่ น้องยามบันไดแล้วแข่งน้องฮะ บันไดขึ้นมา อย่าหอยอย่าหอย มึงนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็มีดิกะ
เฮ็ดเบาหลาย
เฮ้ยไม่รู้นะ
เบาหลายก็ได้ อือหือ
นี่นะครับ เราก็จะมาวิ่งหนีมันให้ได้นะครับ
ตัดต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้ก่อน
แต่คราวนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับแต่ขอย้ำอีกทีกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับลาก่อน
แล้วก็